สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook นะครับเพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการยิงแอดแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับตัวบัญชีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เวลาที่ทำโฆษณาแล้วก็ ยิงไม่ผ่านนะครับบัญชีโดนแบนหรือว่าตัวเพจโดนปิด หรือว่าแม้กระทั่งมีปัญหาที่ทำให้เรางงนะเกี่ยวกับตัวบัญชีโฆษณาของเรานะมันเชื่อมกับเพจไหนอยู่เพจนี้เข้าไม่ได้บัญชีโน้นเข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งเดียวที่จะแก้ปัญหาให้เราได้คือตัวเราเองกับการพูดคุยกับตัวเจ้าหน้าที่ Facebook นะครับเพราะว่าแต่ละบัญชีเนี่ยหน้าตามจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้จะให้คนอื่นช่วยยากนะครับอธิบายปัญหาให้เขาฟังก็ยากนะแต่มีตัวเจ้าหน้าที่ Facebook เนี่ยแหละที่เขาจะเข้าไปดูให้เราได้นะครับซึ่ง Facebook เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไม่เยอะถ้าเทียบกับคนทั่วโลกที่ยิงแอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยทั่วไปแล้วเขาจะมีตัว FAQ ไว้ให้เราค้นหาคำตอบเองนะซึ่งมันก็จะ มักจะหาคำตอบได้ยาก แล้วก็มันก็ไม่ค่อยตรงกับปัญหาที่เราเจอนะครับสุดท้ายเขาก็เลยยังมีช่องทางให้เราติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่ แต่ว่าเนื่องจาก คนติดต่อเยอะนะเขาก็พยายามจะซ่อนวิธีการติดต่อให้มันทำยากๆนะครับ อัปเดตอยู่เรื่อยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับตอนนี้นะครับ วิธีการจะติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook ต้องทำยังไงนะครับ โดยที่มีวิธีการอยู่ทั้งหมดประมาณ 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือการแชทดูทาง ซ้ายมือนะครับแชท นะครับกับเจ้าหน้าที่ Facebook โดยที่เราจะใช้ตัว Facebook Ad Application ในมือถือนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกแล้วก็เป็นวิธีที่ แนะนำให้ทำถ้าใครทำได้แต่บางบัญชีมันทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครทำได้ก็แนะนำให้ทำแบบนี้ก่อนเพื่อพยายามจะแชทกับเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าทำวิธีที่ 1 ได้เนี่ย หลังจากทำวิธีที่ 1 ในครั้งแรกเนี่ยครั้งต่อมาเราไม่ต้องใช้แอปแล้วนะครับ ครั้งต่อมาเราสามารถกดใน Ads Manager ได้ ซึ่งจะง่ายขึ้นก็ยังเป็นวิธีเดิมก็คือแชทกับเจ้าหน้าที่เหมือนเดิม นะครับ วิธี 1 กับวิธีที่2เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการแชทเหมือนกันนะแต่มันกดวิธีการกดเนี่ยมันกดคนละช่องทาง อันแรกจากแอปนะครับ อันที่ 2 จาก Ad Manager หรือว่าจากในคอมนะครับ แล้วก็วิธีที่ 3 ถ้าเราแชทไม่ได้ทำตามวิธีที่ 1 ไม่ได้ 2 ไม่ได้ ก็ให้ทำวิธีที่ 3 ก็คือเราก็ทำได้แค่ส่งข้อความไปทางหน้า News Feed ของบัญชีส่วนตัวของเรานะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดีหรอก เพราะว่าส่งข้อความไปก็เราก็ไม่รู้เขาจะตอบหรือไม่ตอบ หรือบางทีก็นานเหลือเกินกว่าจะตอบ แต่มันก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ถ้าเราแชทไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเริ่มจากวิธีแรกกันนะครับ
โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Facebook Ad อันนี้มานะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับยิงแอดหรือว่าดูโฆษณาเนี่ยบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวมุมขวาบนเนี่ยนะครับ Facebook Ads อันนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้มาคลิกที่ เครื่องหมายขีด 3 ขีดมุมซ้ายบนนะครับที่เป็นเมนูนะครับ แล้วก็คลิกจิ้มที่คำว่า help นะครับ help ทีนี้มาที่หน้านี้เราก็จิ้มคำว่า visit help center นะครับ อ่ะมันจะมาที่หน้านี่นะครับ Business Help Center นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า Facebook for Business Page นะครับ คลิกที่ปุ่มนี้เลยนะครับ Facebook for Business Page นะครับ จะมาที่ตัวนี้นะครับ Facebook Page ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดที่ลิงก์เนี่ยนะครับ www.facebook.com/business นะครับ จิ้มที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะพามาที่หน้านี้นะครับ ยังไม่จบนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปที่ด้านล่างนะครับ มันจะเจอคำว่า get support ตรงนี้นะครับ what else can we help you with get support นะครับ คลิกเลยอ่ะกลับมาหน้า Business Help Center คล้ายๆเดิม แต่ว่าไม่เหมือนเดิมซะทีเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้าย FAQ ถ้าเราจิ้มเข้าไปเราก็จะเห็นคำตอบที่เขาเหมือนกับเตรียมไว้ให้เราอ่าน ล่วงหน้านะครับ แต่ว่าเราจะแชท เราจะพยายามแชทกับเจ้าหน้าที่นะ ก็เลื่อนลงมาหาคำว่า find answer or contact support นี่นะครับ get started นะครับ จิ้มเลยนะครับ แล้วก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็น FAQ เหมือนเดิม ก็ยังไม่เอานะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนเจอ find answer หรือว่า contact support get start อีกทีนะครับ คือซ่อนแล้วซ่อนอีกนะครับอ่ะตอนนี้ได้ละ เรากำลังมาถึง step 1 2 3 ที่เราจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็คือว่าให้เลือกนะครับ select asset อันนี้เนื่องจากผมมีบัญชีหลายอันนะครับ ก็จิ้มอันที่เราบัญชีที่เรามีปัญหา อาจจะเป็นปัญหาเนื่องจากแอดโฆษณาไม่ผ่านหรืออะไรก็ตามนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก issue หรือว่าเลือกตัวปัญหานะครับ เช่น my ad disapprove โฆษณาของผมไม่ผ่าน approve นะครับ มาที่หน้านี้นะครับ ก็เขาก็จะบอกโน่นนี่นั่นเนี่ย แล้วเราก็ still need help ยังต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ใช่ แล้วก็กด contact support นะครับ เราจะมาที่หน้านี้และเราก็จะใส่ อีเมลใส่ตัวเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับ แล้วก็ เหมือนกับใส่ข้อมูลเบื้องต้นลงไปนะ เช่น โฆษณา อันนี้เราใส่เป็นภาษาไทยไปเลยก็ได้นะครับ โฆษณา ไม่ผ่าน ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ถูกกดแล้ว สมมุตินะครับ ถูกกดแล้วประมาณนี้อันนี้ผมเป็นบั๊กนิดหน่อยที่โทรศัพท์โฆษณาไม่ผ่านทั้งที่ถูกกดแล้ว คืออันเนี้ยถ้า เจ้าหน้าที่บางทีอาจจะเจอเจ้าหน้าที่คนไทยที่ตอบกลับเป็นภาษาไทยนะ แต่ถ้าไม่เจอเจ้าหน้าที่ภาษาไทยเนี่ย ก็จะเจอเจ้าหน้าที่ที่ตอบเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งอ่านภาษาไทยได้ แต่เขาก็จะตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่า บางครั้งถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะ ใช้ Google Translate ช่วยหรืออะไรก็ตามนะ แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยเนี่ยเขามักจะอ่านออกเขา ด้วยวิธีการอะไรสักอย่าง แต่เขาอาจจะไม่ได้ตอบกลับมาเป็นภาษาไทยนะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็คลิก start chat ปุ่มสีฟ้านี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะมีบอกว่า average waiting time คือรอประมาณ 4 นาที start chat ปั๊บ แล้วก็คอยเข้าไปรอในตัว messenger ตัว chat นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้คือวิธีที่ 1 นะครับ
ถ้าได้เคยทำแชทกับเจ้าหน้าที่ด้วยวิธีที่ 1 ไปแล้วนะครับ ครั้งต่อมาเราจะสามารถทำวิธีที่ 2 นี้ได้นะครับ ก็คือมันจะไม่ต้องไปคลิกมั่วซั่วซับซ้อนเหมือนวิธีที่ 1 แล้วนะครับ ให้เข้ามาที่ Ads Manager ในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ทางมุมซ้ายเนี่ยนะครับ ให้คลิกที่คำว่า Help เครื่องหมาย อะไรเอ่ยเนี่ยนะครับอ่ะเราก็เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า Contact Support Team นะครับอันนี้เท่าที่ผมทำมาเนี่ยต้องทำแชทด้วยวิธีที่ 1 ก่อนนะ คือมันต้องมีประวัติการแชทกับเขาก่อนนะครับ ถ้ามีแล้วเนี่ยมันถึงจะมีปุ่ม Contact Support Team ให้ อันนี้ก็จะง่ายแล้วใช่ไหมครับ คือคลิกตรงนั้นแล้วก็มาคลิก Contact Support Team ปั๊บ ก็จะเข้าสู่กระบวนการเดิมครับ เลือกบัญชีตรงนี้ให้ถูกนะครับปัญหาเกิดจากอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ เนี่ยครับ Contact Support Solution contact support ตรงนี้คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ใส่เบอร์ใส่อะไรลงไปแล้วก็กด start chat นะครับ มี average time บอกว่าต้องรอกี่นาที อันนี้คือวิธีที่2นะครับ ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเคยมีประวัติแชทด้วยวิธีที่ 1 มาก่อนนะครับ คราวนี้บางคนเนี่ยแม้แต่ ในโทรศัพท์ในแอปเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำตามวิธีที่ 1 ได้แบบที่สอนไปนะครับ ก็ทำไม่ได้นะ ซึ่งมันก็จะทำให้วิธีที่ 2 ก็ทำไม่ได้ วิธีสุดท้ายเลย วิธีเดียวที่เราจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ก็คือที่หน้า Facebook ของเราเนี่ยแหละนะครับ หน้า News Feed ของเรานะครับ ให้มาคลิกที่มุมขวาบนตรงนี้นะครับ เป็นลูกศรชี้ลงนะครับ แล้วก็คลิกที่ Help and Support นะครับ แล้วก็ Report a problem นะครับ Report a problem ตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือก something went wrong นะ เป็นเครื่องหมายตกใจด้านล่างนะครับ ถ้าใครจะเป็นภาษาไทยจำตัวเครื่องหมายเอาก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือก choose an area ปัญหาของเราคืออะไร ads สมมติเป็นเรื่อง ad นะ topic ก็อะไรก็เลือกไป เช่นอะไรเดีย account issue ปัญหาเกี่ยวกับบัญชีนะ topic detail can't access account ก็คือไม่สามารถเข้าสู่บัญชีได้ แล้วก็พิมพ์ detail ลงไปนะ พิมพ์ detail ลงไป แล้วก็ใส่ถ้าใครใส่ screenshot หรือว่าตัวแคปหน้าจอลงไปให้ได้ด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ แล้วก็กด submit นะครับ ปุ่ม submit ตรงนี้นะครับ วิธีนี้ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาตอบกลับมานะครับ เวลาที่เขาตอบกลับมาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้ง เดี๋ยวผมออกก่อนนะ discard ก่อน มันก็จะขึ้น notification นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ help and support มันจะมี support inbox เป็นตัวเลขขึ้นมาว่าเออมีการติดต่อกลับมาแล้วนะครับ ก็ให้ไปเปิดดูนะครับ แล้วก็ติดต่อกับเขาผ่านทางช่องทางนี้นะครับ โอเค นั่นก็คือ 3 วิธีนะครับในการพยายามติดต่อกับเจ้าที่ Facebook นะครับ เพื่อแก้ปัญหาใดๆก็ตามเกี่ยวกับบัญชีโฆษณาหรือบัญชี Facebook ของเรานะครับ